ภารกิจรักป่วนหัวใจ เขียนโดยชนภัทร พากย์เสียงโดยสวนี ตอนที่ 26 พารันขับรถตามรถของผู้กำกับก้องภพซึ่งมุ่งหน้าไปยังคอนโดของอาจารย์ด้วยความอยากรู้ว่า เหตุใดชนมนัสถึงนัดพบกับผู้กำกับก้องภพที่หน้าโรงเรียน แถมยังแอบมาอีอ๋อคลอเคลียร์กันในร้านไอศครีมอีก อย่างนี้มันเจตนานอกใจพี่ชายของเขาชัดๆ นี่นายสิงโต นายจะตามอาจารย์ชนมนัสไปที่คอนโดจริงๆเหรอ พริมหันมาถาม ดวงตากลมโตฉายแววหลุกหลิกชัดเจน ด้วยไม่แน่ใจในการกระทำของพลันเลย ก็ใช่น่ะสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่า ตกลงพี่เสือจะโดนหักอกสวมเขาซ้ำหรือเปล่า พรันเอ่ย สองมือยังคงประคองพวงมาลัยเอาไว้อย่างมั่นคง ดวงตาสุกซ่อนแววเจ้าเล่ห์ในยามนี้เจิดจ้า คิ้วเข้มขมวดมุ่นจนแทบจะชนกัน ฉันว่าอาจารย์กับผู้กำกับก้องภพอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันก็ได้นะ สมัยนี้เพื่อนกันกอดกันออกถมไป พริมยังมองโลกในแง่ดี เบนสายตาไปยังสองข้างทาง ห้วงคำนึงนึกไปถึงนางเอกกับเพื่อนนางเอกในละครน้ำเน่า แต่เมื่อกี้เธอก็เห็นนี่พริมว่าครูนัทกับผู้กำกับก้องภพกอดกันสนิทแนบแน่นกันขนาดไหนอ่ะ พารันยังยืนยันความคิดของเขาเอง รู้สึกเจ็บแทนพยัคฆ์ด้วยซ้ำ หากผู้เป็นพี่ชายเห็นภาพบาดตาบาดใจนี้เข้า หัวใจคงสลายไม่มีชิ้นดีทีเดียว ดูมอเตอร์ไซคันนั้นสินายสิงโต ฉันว่ามันกำลังตามรถของผู้กำกับก้องภพกับอาจารย์ชนมนัสอยู่นะ ฉันเห็นพวกมันสองคนตั้งแต่อยู่ร้านไอติมแล้วล่ะ พริมเอ่ยพลางกราดนิ้วมือชี้ให้พรันดูรถมอเตอร์ไซค์ของเหวินและหยวน ซึ่งกำลังขับตามรถของผู้กำกับก้องภพอยู่ห่างๆ ชายสองคนแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีดำ กางเกงสีเดียวกัน แม้มองแต่ไกลก็ยังสัมผัสได้ถึงรังสีอำมหิตแผ่ออกมาจากตัวของพวกมัน ทำไมพวกมันต้องตามครูนัทด้วยล่ะ พารันตั้งข้อสงสัย เคาะนิ้วมือข้างหนึ่งกับพวงมาลัยรถยนต์เบาๆอย่างคนใช้ความคิด นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้อาจารย์ชนมนัสต้องนัดผู้กำกับก้องภพมาเจอก็ได้นะนายสิงโต เพราะอย่างน้อยผู้กำกับก็เป็นตำรวจ พริมให้เหตุผล มันก็จริงของเธอนะพริม พารันเห็นด้วยกับเหตุผลของพริม แล้วนี่เราจะทำยังไงกับไอ้รถคันนี้ดีล่ะนายสิงโต พริมถาม ดวงตากลมโตยังคงจับจ้องรถคันนั้นของสองคนร้าย ซึ่งกลายมาเป็นเป้าหมายของการโจมตีในครั้งนี้ รอให้พวกมันตามครูนัทขึ้นไปบนคอนโดก่อน แล้วเราค่อยจัดการกับพวกมัน พรันเอ่ยก่อนจะยิ้มกริ่มอย่างมีเลศใน จะว่าไปแล้วพริมนี่ก็จอมวางแผนใช่ย่อยเหมือนกัน นี่เธอคงจะใกล้ชิดกับเขาทุกวัน จนความเป็นจอมวางแผนของเขา ซึมซาบเข้าสู่กระแสเลือดทีละน้อยทีละนิดเสียแล้วกระมัง นายจะจัดการกับพวกมันยังไงเหรอ เดี๋ยวก็รู้ พรันหมายมั่น แววตาทั้งคู่สงบนิ่ง ขณะเลี้ยวรถเข้ามาซอยเล็กๆ อันเป็นถนนทอดเข้าสู่คอนโดอาจารย์สูงตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ทันทีที่ชนมนัสเปิดประตูเชิญผู้กำกับก้องภพเข้ามาภายในห้องเท่านั้น ผู้กำกับก้องภพก็เริ่มละครฉากใหม่ระหว่างเขาและเธอนายตำรวจหนุ่มปิดประตูเบาๆ เขาเอ่ยคำพูดซึ่งส่อไปในทางที่จะทำให้สองคนร้ายเข้าใจผิดดังๆ จงใจให้สองคนร้ายได้ยินบทสวาทระหว่างเขากับหญิงสาว เมื่อประจักษ์ถึงลูกตาดำๆของใครคนหนึ่งจับจ้องอยู่หน้าตาแมวของประตูห้อง เร็วสิคะที่รัก ชนมนัสจงใจเอ่ยคำนั้นดังๆเช่นกัน โดยไม่รู้สึกถึงความขัดเขินใดๆ เพราะนี่ไม่ใช่หนแรกที่เธอและเขาต้องเล่นละครฉากรักเมื่อถึงคราวคับขัน เดี๋ยวสิจ้าเพิ่งเข้ามาเอง ขอถอดรองเท้าก่อนนะ แล้วค่อยถอดอย่างอื่น ผู้กำกับก้องภพเอ่ยยิ้มยิ้มทั้งสีหน้าและแววตา พยายามกลั้นหัวเราะเอาไว้อย่างสุดความสามารถ ขณะที่พรันเองก็กำลังก้าวเร็วๆลงจากรถมา ก้มๆเงยๆอยู่แถวล้อรถของสองคนร้ายอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะดึงจุกเล็กๆกลางวงล้อรถออกมาอย่างชำนิชำนาญ เสียงลมรถถูกปล่อยออกมาดังขึ้นแรงๆ ก่อนล้อรถทั้งล้อหน้าและล้อหลังจะบี้แบน เด็กหนุ่มทำหน้าตาไม่รู้ไม่ชี้ ก้าวอาดอาดขึ้นไปบนห้องของชนมนัสด้วยท่าทางกลางเต็มที่ โดยมีร่างบางของพริมก้าวเร็วๆตามไปติดๆ พี่สองคนทำอะไรนะ พรันเอ่ยถาม เมื่อเห็นสองคนร้ายทำลับๆล่อๆอยู่หน้าห้องของชนมนัส เปล่าเปล่า เหวินตอบ นึกเคืองเด็กเมื่อวันซืนสองคนนี้นัก ที่ทำให้เขากับเพื่อนร่วมงานเสียเรื่อง ก่อนสองคนร้ายจะยอมเดินจากไปหลังไวๆ ทิ้งความไม่พอใจนักให้เด็กหนุ่มและเด็กสาวเห็นจากหางตา เสียงเคาะประตูถี่ๆดังมา ทำให้ผู้กำกับก้องภพซึ่งนอนแผ่หลาอยู่บนเตียงต้องรีบลุกพรวดขึ้น ปราดไปยังประตูด้วยความระมัดระวัง ก่อนจะระบายลมหายใจเฮือกใหญ่ เมื่อมองลอดผ่านตาแมว แล้วเห็นว่าไม่ใช่สองคนร้ายเมื่อครู่ หากเป็นพรันกับพริม ไม่กี่นาทีต่อมาพรันกับพริมก็เข้ามาอยู่ในห้องของชนมนัสปิดประตูเรียบร้อย นายไปปล่อยลมล้อรถของไอ้สองนักเลงนั่นหรอนายสิงโต นี่นายรู้ไหมว่าถ้าไอ้สองคนนั่นไปเห็นตอนที่นายกำลังปล่อยลมอยู่อะไรจะเกิดขึ้น ทีหลังอย่าทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้อีกนะ ชนมนัสเทศนาพรันเป็นกันใหญ่ทันทีที่พรันเล่าวีรกรรมของเขาให้ชนมนัสและผู้กำกับก้องภพฟังจบลง หญิงสาวทะลึ่งพรวดลุกจากโซฟามุมหนึ่งของห้อง อยากจะเคขัวพรันสักโป๊กสองโป๊กนักเชียว ผมหวังดีนะเนี่ย เห็นมันตามครูกับผู้กำกับมานี่นา ผมก็เลยจัดการซะเลย พารันเอ่ยเสียงอ่อย แม้จะนึกเคืองที่ชนมนัสไม่เห็นความดีของเขาเลยสักนิด แถมยังมาเทศนาเขาอีกต่างหาก มันน่าปล่อยให้สองคนร้ายนั่นทำร้ายเอานักเชียว ครูรู้ว่านายหวังดี แต่ถ้านายเป็นอะไรไป แล้วครูจะไปบอกกับคุณเสือเขาว่ายังไง นายอย่าลืมนะว่านายอยู่ในความดูแลของครู ชนมนัสเอ่ยด้วยความอ่อนอกอ่อนใจกับความแสบซวงของพรัน ครูนัทอย่าบอกพี่เสือนะครับ ถึงตอนนี้พรันทำอะไรได้ไม่มากไปกว่าการอ้อนวอนขอความเมตตาจากหญิงสาว แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ เขาก็จะเอาเรื่องนี้แหละไปป่วนหัวใจของผู้เป็นพี่ชาย ดูสิว่าพยัคฆ์จะทรมานใจขนาดไหน ถ้าได้ยินว่าชนมนัสกอดกับผู้กำกับก้องภพกลางร้านไอศครีมหน้าโรงเรียน นี่ตกลงนายกับหนูพริมตั้งใจตามผมกับคุณนัทมาที่นี่ด้วยใช่ไหมเนี่ย ผู้กำกับก้องภพสอบสวนเอาความจริงบ้าง หากไม่จริงจังนัก เขาลุกขึ้นยืน เก๊กหล่อ ตีสีหน้าขรึมๆไปอย่างนั้นเอง ก็หนูกับนายสิงโตเห็นอาจารย์กับผู้กำกับนัดเจอกัน ท่าทางสนิทสนมกันนี่นา หนูกับนายสิงโตก็เลยอยากรู้ คำพูดของพริมกระท่อนกระแท่นด้วยไม่รู้จะพูดอย่างไรดี ครูกับผู้กำกับก้องภพเป็นเพื่อนกัน ก็ต้องมีพบปะกันบ้างเป็นธรรมดา แต่วันนี้พิเศษหน่อย ก็ตรงที่มีคนร้ายตามครูมานะคะ ครูก็เลยให้ผู้กำกับช่วย ชนมนัสเอ่ยพลางหันไปยิ้มหวานให้กับผู้กำกับก้องภพก่อนจะเดินไปหย่อนกายลงบนเตียง ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ผู้กำกับก้องภพเอ่ย ก่อนจะส่งสายตามาทางชนมนัสเป็นเชิงบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ชนมนัสกล่าวขอบคุณจากใจจริง ก่อนจะเดินมาส่งผู้กำกับก้องภพถึงรถ มองเห็นเพียงสองคนร้ายกำลังโกรธเกรี้ยวกับวีรกรรมของพารัน จนหญิงสาวอดจะขำเสียไม่ได้ พารันช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยว่า ตนเองกำลังป่วนสองคนร้ายผู้เป็นถึงนักเลงหัวแถว สมุนฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาของสจ.ธีระเชียว พารันยิ้มกว้าง เมื่อเห็นใบหน้าของผู้เป็นพี่ชายปรากฏชัดบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ใบหน้าคมเข้มนั้นในยามนี้เกลี่ยด้วยรอยยิ้ม สวัสดีครับพี่เสือ พารันเป็นฝ่ายเอ่ยทักขึ้นก่อน ดวงตาพราวระยับอย่างคนมีเลศใน เป็นไงบ้างนายสิงโต ไม่เจอกันตั้งหลายวันเลยนะ พยัคฆ์ถามคำถามนั้นกับพารันก็จริง หากหัวใจกลับลอยไปถึงใครอีกคน ช่วงนี้ผมยุ่งๆนะพี่เสือ กำลังเตรียมงานรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด พารันตอบด้วยน้ำเสียงและแววตาบ่งบอกถึงความภาคภูมิใจ นี่นายทำกิจกรรมกับทางโรงเรียนกับเขาด้วยเหรอ นายสิงโต เมื่อก่อนฉันไม่เห็นว่านายจะสนใจทำกิจกรรมอะไรเลยนี่นา นอกจากเที่ยวเล่น โดดเรียนเป็นกิจวัตร พยัคฆ์อดที่จะปลื้มใจไปกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผู้เป็นน้องชายไม่ได้ โธ่พี่เสือ นั่นน่ะมันอดีตสำหรับผม อย่าพูดถึงมันได้ไหม ตอนนี้ผมเป็นคนดีแล้วนะ พรันคอนผู้เป็นพี่ชายไปพลางเมื่อเอ่ยประโยคนั้นออกมา พี่เชื่อว่านายเป็นคนดีแล้ว ว่าแต่นายได้สแตมป์ความดีจากครูนัทของนายไปกี่ดวงแล้วล่ะนายสิงโต พรันยิ้มแย่ๆกับคำถามของผู้เป็นพี่ชายก่อนจะตอบตามตรง ก็เพิ่งได้ดวงเดียวนั่นแหละพี่เสือ ช่วงนี้ความชั่วของผมก็ยังไม่มี ความดีก็ยังไม่ปรากฏเหมือนกัน พรันเอ่ยกลั้วหัวเราะ งั้นเหรอ แล้วครูนัทของนายเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้พี่ไม่ได้คุยกับเขาเลย พยักถามเก้อเก้อยกมือใหญ่ๆขึ้นเกาศีรษะแกรกๆฮันแน่ อยากรู้ละสิ แล้วก็มาถามเขาเนี่ยนะ พรันลากเสียงยืดยาวในต้นประโยค ก่อนจะตีสีหน้าเรียบเฉย หากในใจนั้นลิงโลดนัก เมื่อเห็นท่าทีของผู้เป็นพี่ชาย ถ้าพี่ไม่ถามนายแล้ว จะให้ไปถามใครที่ไหนล่ะ ก็เรื่อยๆครับ อ้อวันนี้ผู้กำกับก้องภพมาหาครูนัทที่โรงเรียนด้วยแหละผมเห็นกับตาเลยนะว่าผู้กำกับกอดครูนัทกลางร้านไอศครีมเลย แล้วก็ไปส่งกันถึงคอนโดอาจารย์เลยด้วย พรันเล่าเรื่อยๆ ดวงตาหรือก็จับสังเกตปฏิกิริยาโต้ตอบของอีกฝ่ายตาไม่กระพริบ เหรอ พยักฟังเรื่องที่ผู้เป็นน้องชายเล่าด้วยหัวใจร้อนรุ่มขึ้นมาชอบกล ดวงตาคมเข้มวูบไหว หัวใจกระตุกวูบ ในว่าหญิงสาวยังไม่มีใครอย่างไรเล่า ความสัมพันธ์ระหว่างหญิงสาวกับเขาคนนั้นเป็นความสัมพันธ์ฉันเพื่อนเท่านั้นไม่ใช่หรือ แล้วเหตุใดหญิงสาวจึงกล้าพอที่จะไปกอดกับเขากลางร้านไอศครีมเช่นนั้น ขณะที่เขาเองเล่า หญิงสาวกลับไม่ยอมเปิดเผยความในใด ๆ ให้เขาได้ล่วงรู้เลย นอกจากประกายตาในดวงตาคมคู่นั้น หรือหญิงสาวจะเสแสร้ง ความรู้สึกในประกายตานั้นเป็นเพียงการเสแสร้งให้ความหวังแก่เขาเท่านั้นหรือไร มากมายคำถาม ถมซัดสาดหัวใจของชายหนุ่มให้เจ็บร้าว ราวถูกเข็มนับพันแล่นเข้าทิ่มแทง แล้วไงต่อ ท่าทางงี้สนิทสนมกันมากเลยครับ พารันมองสีหน้าและแววตาของผู้เป็นพี่ชายออก ไม่บอกก็รู้ว่าเขากำลังไม่พอใจที่ได้รับรู้ว่าชนมนัสสนิทสนมกับผู้กำกับก้องภพมากเพียงใด เอ จะเรียกว่าหึงน่าจะถูกต้องกว่ากระมัง แล้วนี่ นายมาเล่าให้พี่ฟังทำไม พยักย้อนถามเสียงคุณ ก็พี่เสือถามไง ว่าครูนัทเขาเป็นยังไงบ้าง ผมก็เลยเอาข่าวมาอัปเดตก็เท่านั้นแหละ เอ หรือว่าพี่เสือหึงครูนัทกับผู้กำกับก้องภพล่ะ พรันเอ่ย โดยไม่รู้หรอกว่าคำพูดของเขาแทงใจดำของผู้เป็นพี่ชายเต็มๆ พี่จะไปหึงเขาทำไม พี่กับคุณนัทเราไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย พยักรีบปฏิเสธทันควัน อยากจะชัตดาวน์คอมพิวเตอร์ไปนัก แต่ผมเห็นนะ ว่าสีหน้าและแววตาของพี่เสือนะมันฟ้องขนาดไหน ว่าพี่เสือหึงครูนัท พรันจี้จุดใจดำนั้นเข้าให้อีก นี่นายสิงโต อย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย ถ้านายยังพูดแบบนี้อีก พี่ไม่คุยกับนายแล้วนะ พยักอยากจะจบการสนทนาเอาไว้เพียงเท่านี้ หากอีกใจกลับร่ำร้อง อยากรู้ข่าวคราวของเธอคนนั้นต่อ ดวงตาทั้งคู่จึงกรอกกลิ้งด้วยความลังเลใจ ผมไม่คุยแล้วก็ได้ ไม่อยากรู้เรื่องสิ่งเสี่ยงของครูนัทต่อก็ตามใจ พรันทำท่าจะตัดการสนทนาไปจริงๆ เดี๋ยวสินายสิงโต มีเรื่องอะไรอีกเหรอ พยัคฆ์ชักหูผึ่งเมื่อได้ยินคำว่าเรื่องเสี่ยงจนต้องรีบถามต่อ ก็วันนี้ครูนัทโดนผู้ชายร่างยักษ์สองคนท่าทางคล้ายมือปืนตามสะกดรอยนะสิครับพี่เสือ แต่ผมจัดการปล่อยลมล้อรถของพวกมันไปแล้ว พรันเล่ายิ้มยิ้มแถมท้ายด้วยการอวดความเก่งกล้าของตนเอง อะไรนะ นี่คุณนัทโดนตามสะกดรอยอย่างนั้นเหรอ ชายหนุ่มชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง อ้าปากค้าง ครับพี่เสือ อย่างครูนัทนี่ไม่น่าจะมีใครตามสะกดรอยนะครับ ถ้าเป็นผมก็ว่าไปอย่าง แต่มันน่าแปลกมากเลยนะครับพี่เสือ ช่วงนี้พวกไอ้โจ้หายเงียบไปเลย แต่กลับมีคนตามสะกดรอยครูนัทแทน พารันตั้งข้อสังเกต แววตาทอดต่ำลง คิ้วเข้มขมวดมุ่นอีกครา นายพูดถูก หรือว่าพวกไอ้โจ้จะรู้แล้วว่าคุณนัทเป็นบอดี้การ์ดรับจ้างให้กับนาย พารันสันนิษฐาน เคาะนิ้วมือลงกับโต๊ะ ดวงตาคมเข้มฉายแววครุ่นคิด ไม่น่านะพี่เสือ เพราะไอ้สองคนนั่นมันไม่ใช่คนเดียวกับลูกน้องของไอ้โจ้ เป็นไปได้ไหมว่า คุณนัทเองไปล่วงรู้ความลับของพวกมันเข้าโดยบังเอิญ พวกมันก็เลยส่งคนสะกดรอยตาม พยัคฆ์ตั้งข้อสันนิษฐานเพิ่ม พวกมันนี่พวกไหนครับพี่เสือ พวกไอ้โจ้น่ะเหรอ พรันตั้งกระทู้ถาม ก็คงใช่ นายเคยบอกพี่ว่าคู่อริของนายเป็นลูกเจ้าพ่อใช่ไหม ไม่แน่นะว่าคุณนัทอาจจะรู้เรื่องชั่วๆของมัน แล้วเอาไปบอกผู้กำกับก้องภพ พวกมันก็เลยส่งคนตามดูว่าคุณนัทเป็นใคร พยัคฆ์คาดเดาเหตุการณ์ไปตามความน่าจะเป็น ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับพี่ พรันเห็นด้วย การสนทนาในหัวข้อที่น่าหนักใจกว่า จึงทำให้พยัคฆ์ลืมความขุ่นข้องหมองใจของเขาที่มีต่อชนมนัสไปเสียสิ้น
ในวันนั้นฉันทำให้เธอเจ็บปวด ฝากรอยลึก เกินใจจะลบเลือน ใจเธอแหลกสลายลงไปต้นเหตุก็คือฉัน เธอคงอยากถามกันทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ ในวันที่ฉันกล้าพอ ต่อให้ต้องสูญเสียอะไร ขอแลกด้วยลมหายใจ และชีวิตที่ฉันมี จะขอชดใช้ทุกหยดน้ำตาของเธอ ด้วยหัวใจดวงนี้ ขอให้ฉันเป็นคนสุดท้ายในใจเธอได้ไหม ต่อให้เส้นทางยาวไกล แค่ไหนฉันพร้อมจะเสี่ยง จะกอดความผิดนี้ไว้แม้ไม่มีคำว่าอภัย เพียงเพื่อหัวใจดวงนั้น ของเธอได้เจอรอยยิ้มอีกครั้ง ไม่หวังว่าเธอจะให้อภัยแค่ขอได้ยืนเคียงใกล้ แม้โลกนี้ต้องพังลงไป ฉันก็ยอมเพื่อเธอเพียงคนเดียว